<laughs> อันนี้คือรอบเดียวเอาเลยใช่ไหมครับ <laughs>
ใช่ไหม
ใช่ก็คือจริงๆสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็แนะนำ2แบบนี่แหละก็คือจะเป็นที่มีร่องสำหรับ bracket ด้วยนะครับซึ่งก็ แบบที่มีร่องสำหรับ bracket เนี่ยมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าแค่นั้นเองนะแต่แบบธรรมดาก็ใช้ได้ซึ่งจริงๆแปรงเนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะว่ามันต้องเป็นยี่ห้อนี้หรืออะไรแต่ว่าคือขนแปรงต้องนุ่มแปรงฟันแรงใช้ขนแปรงที่มันแข็งแล้วก็แปรงส่วนใหญ่คอฟันก็จะเริ่มสึกกันอย่างนี้ซึ่งอันนี้ยี่ห้อนี้ จะเป็นยี่ห้อคิวลาพ็อปนะครับสำหรับตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็คือแปรงซอกใช่ไหมคะแต่มัน่
ใช
ได้ภาพใช่ไหมใหม่ อ๋ออันนี้ของเด็กใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ก็จะเป็นแปรงสำหรับเด็กที่หรือ
ถ้าฟันเทียมจะยังสามารถจัดฟันได้ไหม
ทำได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนต้องคุยก่อนว่าใช่ไหม
ยังอ่ะยัง
อ๋อ
จะฟังอยู่
อ่าก็จริงๆผมแนะนำว่าถ้ามีความสนใจทั้งการจัดฟันและรากเทียมเนี่ย
คือฟันเนี่ยเป็นคนที่แบบฟันล่างอ่ะอย่างนี้แต่ฟันบนมันเอียงอย่างเงี้ยมันเอียงทั้งแผงข้างล่างมันออก
อืม อือหือ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
มาทั้งแผงเลย
อ่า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 
ไม่เอียงไม่อะไรเลย
เราดึงฟันหน้าเนี่ยเราใช้ฟันหลังเป็นหลักยึดในการดึงแต่ว่าถ้าเราจะขยับฟันหลังเนี่ยเราต้องมีการหาหลักยึดแบบนี้ครับที่ปักลงไปตรงกระดูกนะอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงแต่จริงๆไม่น่ากลัวนะคือปักหมุดลงไปร้อยเข้าที่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะง่ายแล้วว่าโอเคช่องนี้เดี๋ยวเราปักรากเทียมนะแต่ฟันมันขยับก็จะจบเลย แต่ว่าถ้าเราฝังรากเทียมก่อนเนี่ยเราอยากจัดฟันอันนี้จะยากแล้ว
อันนี้จะยาก
เพราะว่า
ขอบคุณมากนะคะ เอาอย่างนี้ดิ
แล้วเราฟันดำน้อยหายไปทุกซี่เลยคือเราเคยจัดฟันมาหมดแล้วเนาะ
ทำจริงทำจริงทำจริงอันนี้ดูจริงเช็ค
ใช่ไหม กัดฟันลงมาสุดเลยนะครับ แป๊กล่างสุดเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูในช่องปากนิดนึงแต่ว่าขึ้นตรง นะครับก็ไม่ผุไม่อะไรด้วยก็ดีมากๆเลยน้อยคนนะที่จะดูแลฟันสึกได้แปลว่าแปรงดีมากๆเลยนะครับหินปูนแบบค่อนข้างโอเคเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเลยตรงที่ฟันหน้าล่างเนี่ยมีการ คอนเกนออกมานิดนึงนะก็เลยจะ มีนิดหน่อยภาพดีนะเราลองมันมีปัญหาเราค่อยว่ากันนะครับหินปูนจะมีหน้าล่างบริเวณนี้นิดเดียวมากๆเลยตรงนี้นะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องของฟันหน้านะครับลองกัดลงมาดูก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเอาซี่เขี้ยวมาแทนฟันหน้านะครับให้คิดซะว่าเหมือนแปรงทีละซี่ก็ได้ขยับขยับจะขยับแบบนี้หรือวนๆก็ได้เอียง45องศาเข้าหาเหงือกกับฟันนะครับขยับขยับประมาณแปรงโดนระหว่างเหงือกกับฟันเรามีการขยับที่ดีอะไรแบบนี้จะแปรงไหนก็เหมือนกันนะครับขอให้แปรงขนนุ่มก็พอนะแต่ว่า ในคนไข้ที่เขาแปรงได้ไม่ถึงเศษอาหาร
เฟกด้านบน เราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นเฟกมานี่
เนาะ ค่ะเดี๋ยวฝากคุณหมอแนะนำตัวเองแล้วก็ที่มาที่ไปแรงบันดาลใจของ ARC หน่อยค่ะ
ครับผมก็ ผมชื่อปัญญวุฒินะครับโรจนาตีคูณหมอปันนะครับก็เป็นเจ้าของ ARC Dental Clinic นะครับตรงนี้ก็สำหรับคลินิกของเราเนี่ยที่มาที่ไปก็คือ เราตั้งใจที่อยากจะเปิดคลินิกที่ ตอบสนองความต้องการของคนไข้ได้ในแบบที่เรายังเห็นว่า ยังไม่ค่อยมีคลินิกไหนที่ทำการตอบสนองคนไข้ในรูปแบบนี้นะครับซึ่งก็คือ มีการ ใส่ใจคนไข้ในทุกขั้นตอนตั้งแต่ที่คนไข้เดินเข้ามาจนถึงเดินออกไปเนี่ยเราอยากให้ เขารู้สึก มีความสุขในทุกๆขั้นตอนในการที่ได้มาทำฟันเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนสถานที่ทำฟันมันจะดูน่ากลัวนิดนึงอะครับนะแบบว่าคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการมาทำฟันมันคือเรื่องที่น่ากลัวเรื่องอะไรเราอยากให้ เขาได้ภาพใหม่ไปว่าการมาทำฟันมันไม่จำเป็นต้องน่ากลัวก็ได้ประมาณนี้ครับ
แล้วคำว่า ARC นี่แปลว่าอะไรคะมีที่มาที่ไปไหมคะ
คำว่า ARC เนี่ยก็เอาแบบโดยเริ่มต้นสุดเลยคือพวกผมคุยกันแบบตลกตลกอะครับมันคือมันมาจาก ARC เจ็บแบบนี้แหละแล้วพอว่ามันเป็น ARC ที่แปลว่า ARC ที่ร้องตอนเจ็บขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเอามาทำเป็นแบรนด์ของเราด้วยซะเลยเพราะว่ามันก็แปลได้หลายความหมายด้วยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าคำมันกระชับดีน่ารักดีประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของบริการหลักหรือว่าตัวสินค้าหลักที่แบบเป็นที่จุดเด่นนะคะของร้านนี้เป็นตัวไหนคะคุณหมอ
ก็สำหรับการรักษาของเราที่เป็นจุดเด่นตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดฟันนะครับก็จะมีตั้งแต่จัดฟันเหล็กจัดฟันใส มีให้ทุกรูปแบบเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของรากเทียมนะหรือว่าการรักษาทันตกรรมทั่วไปเราก็มีทุกอย่างเลยครับมีทันตแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขานะครับที่คลินิกของเรา
อยาก เกี่ยวกับเรื่องของการ ตกแต่งคลินิกแบบเนี้ยค่ะมันจะช่วยให้คนไข้ผ่อนคลายหรือว่าทำมีอะไร concept คร่าวๆยังไงบ้างไหมคะ
ครับผมก็สำหรับคอนเซปต์ที่พวกเราเริ่มทำกันมาเนี่ยก็คือเราตั้งโจทย์กันไว้ว่าอยากได้สถานที่ที่ คนไข้เดินเข้ามาแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายได้มากที่สุดนะครับซึ่งภาพในตอนนั้นที่พวกเราคิดกันมันก็จะไปทางแบบคาเฟ่สปาประมาณนี้ที่คนเข้ามาแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าที่เข้ามาแล้วเจอแบบขาวๆกลิ่นแบบแอลกอฮอล์โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ครับเป็นภาพจำที่แบบว่าโอ๊ยมาทำฟันแล้วแบบเครียดน่ากลัวอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะสร้างภาพที่มันผ่อนคลายขึ้นมาให้ก็เลยผลมันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับผม
เราตั้งแต่เปิดมามีเคสหรือความประทับใจอะไร ที่ทางคนไข้อะค่ะมีให้กับทางคลินิกแห่งนี้บ้างคะ
ก็มีพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็คือคนไข้ที่ชอบมากๆเนี่ยจะเป็นคนไข้ที่กลัวการทำฟันนี่แหละก็ ไม่ว่าจะเป็นแบบกลัวแบบกลัวด้วยตัวเองกลัวแบบเป็นโรคกลัวเลยหรือว่าแบบไม่ชอบการทำฟันมากๆมีความ รู้สึกไม่ดีกับการทำฟันมานานอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มารับการรักษาที่นี่เขาก็จะรู้สึกว่าเออ มันผ่อนคลายมันไม่เครียดแบบเนี้ยครับก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็ได้ชมในแง่นี้ว่า มีการบริการที่ดี พนักงานทุกคนรวมถึงคุณหมอเนี่ยใส่ใจคนไข้ดีมากๆประมาณนี้ครับ
นอกจากเรื่องความใส่ใจแล้วเห็นมีบางท่านบอกมาว่าคุณหมอที่นี่เป็นกันเองนี่คือคุยกับคนไข้ยังไงคะ
อืม <laughs> ก็คือเหมือนด้วย concept ของเราใช่ไหมครับที่ว่าเราอยากให้คนไข้เนี่ยมีความสุขมันก็จะรวมไปถึงว่าเวลาคนไข้คุยกับคุณหมอหรืออะไรแบบนี้เนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยการทำฟันคนไข้ก็จะเข้าไปแล้วก็ทำแล้วก็เดินออกมาซึ่งเขาจะขาดเขาเรียกว่าอะไรขั้นตอนของการอธิบายของการที่เขาจะเข้าใจว่าการรักษาเนี่ยมันคืออะไรมันเกิดจากอะไรทำไมต้องรักษาแบบนี้ ทำไมมันถึงต้องเจ็บทำไมมันถึงต้องไม่เจ็บอะไรแบบนี้ครับซึ่งของเราเนี่ยเราเน้นให้ความสำคัญกับการอธิบายตรงนี้มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้ส่วนใหญ่ก็เลยจะรู้สึกดีที่ว่าหมอที่นี่อธิบายดีจังอธิบายละเอียดแล้วก็ตั้งใจอธิบายจนแบบเหมือนเพื่อนอธิบายให้เพื่อนฟังแบบนี้ครับมากกว่าที่จะเป็นแบบ คุณหมอที่มาสอนหรือมาแบบอธิบายอะไรที่เป็นวิชาการขนาดนั้นจะแบบเหมือนเราอยากให้เขาเข้าใจจริงๆประมาณนี้ครับอืม
แล้วอย่างเรื่องโปรโมชั่นนะคะที่ตอนนี้เราเปิดมาได้ประมาณ2 เดือนใช่ไหมคะ
ครับผม
เรามีโปรโมชั่นอะไรที่แบบ <clears throat> เด็ดๆให้ลูกค้าของเราบ้าง
ก็สำหรับโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับก็จะมีแพ็กเกจการขูดหินปูนนะครับที่เป็นเหมาจำนวนครั้งนะครับแล้วก็จะได้ราคาที่ถูกลงเนาะ มีแพ็กเกจสำหรับการจัดฟันทั้งจัดฟันเหล็กและจัดฟันใสเลยนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถติดตามในทางเพจ ARC Dental Clinic ได้นะครับ
อย่างมาตรการโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
ครับ
ลูกค้าที่เข้ามา รับบริการอย่างเงี้ยค่ะมีมาตรการอะไรยังไง
ก็สำหรับมาตรการโควิดของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่การตรวจวัดอุณหภูมิตั้งแต่เข้าร้านนะครับมีก็ถามประวัติการฉีดวัคซีนต่างๆนะครับว่าตอนนี้แบบ มีการฉีดวัคซีนยังไงบ้างแล้วนะครับมีการให้ตรวจ ATK นะครับก่อนที่จะเข้ามาทำการรักษาที่คลินิกเพื่อให้คลินิกมีความปลอดเชื้อมีอะไรตลอดเวลามีการทำความสะอาด ทุกวันนะครับในการที่จะฆ่าเชื้อต่างๆนะครับในบริเวณร้านแล้วก็โดยเฉพาะในห้องฟันด้วยนะครับในห้องฟันเนี่ยจะเป็นทุกเคสเลยที่จะทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ
คุณหมอว่าความสุขของการทำฟันน่ะที่เราคิดอะค่ะมันคือยังไง
ก็สำหรับความสุขของการทำฟันเนี่ยเป็น concept หลักของร้านเลยเนาะซึ่งก็จะ เป็นความสุขตั้งแต่เดินเข้ามายันเสร็จเดินออกไปเนี่ยก็คือเข้ามาปุ๊บ บรรยากาศทุกอย่างการคุยกับพนักงานการเข้าไปในห้องฟันการได้คุยกับหมอการได้รับการรักษาต่างๆนะครับจนถึงออกมาชำระเงินเดินออกไปเนี่ยในทุกขั้นตอนเราอยากให้เขามีความสุขเพราะฉะนั้นในทุกขั้นตอนทุกการออกแบบในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างเดียวเลยคืออยากให้ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยได้รับความสุขในทุกขั้นตอนจริงๆครับผม
วันหนึ่งนี่รองรับกี่เคส
ก็จริงๆตอนนี้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3-5 เคสครับโดยประมาณแต่ว่าแล้วแต่ช่วงวันด้วยวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะแน่นไม่เท่ากันก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะทำนัดไว้ก่อนนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็เฉลี่ยก็ประมาณได้ชั่วโมงละคนเลยเพราะว่าก็ยังไม่แน่นมากเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ
ตอนนี้คลินิกตั้งอยู่ที่ไหนยังไงถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาทำฟันมีที่จอดรถไหมการเดินทางเป็นไง
ครับผมก็สำหรับคลินิกของเรานะครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่พหลโยธินนะครับระหว่าง BTS อารีกับสนามเป้านะครับอยู่ก่อนถึงซอยพหลโยธิน2นะครับก็มีที่จอดรถหน้าร้านให้ได้เลยนะครับประมาณ 4-5 คันนะถ้าเราจองทำนัดล่วงหน้ามายังไงมีที่จอดให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็สามารถเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ได้หรือถ้ามาจาก BTS ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือลงที่BTS สนามเป้านะครับลงทางออก4ห่างมาอยู่ที่ประมาณ400เมตรนะครับสามารถเดินได้เหมือนกันครับผม
สุดท้ายนี้ฝากถึงท่านผู้ที่แบบอาจจะยังกลัวการทำฟันอยากให้แบบว่ามาทำฟันที่นี่รับรองว่าดีแน่นอน
<laughs> ก็สำหรับคนที่ยังกลัวการทำฟันอยู่นะครับก็จริงๆแล้วการทำฟันเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนเนาะไม่ว่าใครก็ตามที่มีฟันอยู่ในปากเนี่ยมันก็ต้องมีการดูแลมันนะครับเพื่อให้ฟันเนี่ยอยู่กับเราได้นานที่สุดเพื่อให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรการบดเคี้ยวการเคี้ยวอาหารหรือว่าการยิ้มอย่างมั่นใจอะไรพวกนี้มันก็จะมีส่วนกับคุณภาพชีวิตของเราก็ไม่อยากให้ละเลยนะครับยิ่งปล่อยไว้นานปัญหามันยิ่งแย่มันก็ยิ่งรักษายากนะครับเพราะนั้นก็ ลองเปิดใจมาที่นี่ดูก็ได้นะครับถ้ากลัวการทำฟันมากๆก็พวกเรายินดีที่จะดูแลเต็มที่ครับ
เปิดวันไหนถึงวันไหนกี่โมง
เปิดทุกวันเลยครับนะตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มครับผมก็มาใช้บริการได้ทุกวันครับ
โอเค
แบบลูกค้า walk in มาได้เลยหรือว่าต้องจองค่ะ
โอเคต่อได้เลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับคนไข้ที่สนใจจะมาทำนะครับจะสามารถ walk in เข้ามาเลยหรือจะทำนัดล่วงหน้าก็สามารถทำได้ทั้ง2แบบนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าทำนัดมาล่วงหน้าเนี่ยก็โอกาสที่จะต้องรอคิวก็จะน้อยกว่านะครับเพราะว่าบางทีถ้าเรา walk in เข้ามาแล้วหมอติดคนไข้อยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องรอคิวนานก็แนะนำว่าถ้าสนใจมาทำก็ลองทัก ไลน์ของทางร้านหรือทาง Facebook ก็ได้เพื่อติดต่อว่า เวลาที่เราต้องการจะเข้ามาทำเนี่ย ทางคลินิกยังมีคิวว่างอยู่ไหมก็คนไข้จะได้ไม่ต้องรอนานด้วยสามารถเข้ามาแล้วได้ทำการรักษาทันทีเลยนะครับ